โอเคมาต่อเนาะ <laughs> ต่อกันง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องยุ่งยาก อันนี้แดงนะคะ แดงจริงๆนะคะ แดงจริงๆ อันนี้แดงเลือดนกนะคะ อันนี้แดงปูน ถ้าเทียบกับตัวนี้ก็ แต่ดอกเขาจะครีมหมดนะคะ ครีมและเกสรแดงนะ ฝ้ายตัวนี้ ตัดไปไม่ไม่ผิดหวังนะคะ นะคะ ดอกเขาจะสีครีมมันก็เลยซอฟลงมานะคะ ตัวนี้ก็คือดำนะคะ ดำเอาไปตัดแล้วติดมาเขาติดมาให้ตัวหนึ่งนะแกะดูก่อน น้องน้องเขาติดมาให้ตัวหนึ่ง แต่ที่จริงดำคุณสุก็ขายไปเยอะแล้ว เมื่อคืนก็มี พี่คนหนึ่งเขาซื้อเมื่อคืนสี่ผืน โอ้สวยนะ สวยนะ เดี๋ยวว่า <laughs> พอผืนจริงสวยเขามีสร้อยตรงนี้เห็นไหม เออเขาสวยของเขาแน่ตอนแรกนึกว่าไม่สวย ตอนแรกว่าจะไม่แกะด้วยนะ ช่วงนี้ขาวดำออกงานเยอะนะคะ เอาไปตัดสักผืนเก็บไว้นะคะ เพราะเขามีดำอยู่กลางเห็นไหมคะ โอเค จบ จบ จบของตัวนี้นะคะ อันนี้เรามาดู ตัวม่านทิพย์นะคะ ตัวม่านทิพย์ว่าเราจะดูสีไหนนะคะ ม่านทิพย์มีเทามีน้ำตาลนะคะ มีน้ำตาล อ๋อเขามีดำด้วยนี่ เก็บตัวนี้ลงนะคะ เขามีดำด้วย อืมดำสวยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดำด้วยดีกว่านะ สีสวยสีสวย สีไหนซ้ำคุณสุก็จะไม่เอาขึ้นนะคะ น่าจะสีซ้ำอยู่นะคะ มา <laughs> กลมๆไงๆกลมๆไงๆทำทุกอย่าง มาเรามาสีนี้สีนี้ สีน้ำตาล ตัวนี้เขาเรียกม่านทิพย์เนาะ ใส่กับเสื้อได้หลากหลายสีนะคะ สุดตัดตัวหนึ่งแต่ยังไม่มาน่าจะมาวันที่ยี่สิบเดี๋ยวรอชมนะคะ ว่านางจะสวยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวรอชม น่าจะสวยนะน่าจะสวย โอเค ผ้าตัวนี้จะนิ่มมากนะคะนิ่มมากๆเลยนะคะ ม่านทิพย์ นะคะ ใส่กับสีครีมสีน้ำตาลสีไข่ไก่นะคะ งานทิพย์นะคะ พอแล้วนะรื้อออกแถวหนึ่ง เดี๋ยวบอกแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะคะ ขอตัวกัน วี โอ ก็จะตัดเร็ว เพราะว่า วี โอ อัดยาวไม่ได้นะคะ อัดยาวไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณสุข รื้อออกแถวหนึ่ง จบแล้วยาวแล้วยาวเกินนะ ไอ้ รื้อ รื้อออกแถวหนึ่งกับสองเฮ็ดเป็นหกเด้ รื้อออกแถวสิกำลังเห็ด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ คุณสุ สุคุย ล่ะ เมื่อกี้ก็ ตอนนี้ก็ อันนี้ อันนี้คือตัวน้ำตาลกับ น้ำตาล เหลือง เหลืองทองนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นน้ำตาลกับน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวนี้เขียวขี้ม้านะคะ เขียวขี้ม้าเที่ยวก่อนคุณสุไม่ได้มา เที่ยวนี้ได้มา ผ้าเขาดีมากนะคะ โอ้ ตัวนี้สวยค่ะ เขียวขี้ม้า ตัวนี้สวยนะคะ ตัวนี้มีลายค่าตรงนี้ค่ะ นะคะ เขียวขี้ม้าตัวนี้สวยค่ะ ตัวนี้โอเคนะคะ ตัวนี้โอเค เขียวขี้ม้า เขามีลายอยู่กลางๆเห็นไหมคะ อ่ะ ตัวนี้เขียวขี้ม้า อันนี้สีอะไรเอ่ย นี่ชมพู เราด้านไหนลงก็ได้นะคะ แล้วแต่ใจเราชอบ งานทิพย์นะ <laughs> เดี๋ยวใครอยากมีความสดใสสว่างสว่างก็ เอาตัวนี้แล้วกันเนาะ ใส่เสื้อได้ ทั้งหมดห้าสี <laughs> ห้าสีชมพูแดง เทาน้ำเงิน นะคะ โอเค ถ้า อันนี้เราตัวม่วง ตัวม่วงนี่คุณสุมาเที่ยวก่อนสองตัวก็ขายไปหมดแล้วนะคะนะคะ เพราะว่าคุณสุก็พอม่วงมาก็รู้สึกม่วงตัวนี้จะขายดีนะคะ แต่คุณสุน่าจะได้มาสองผืนนะคะ ตัวม่วงตัวนี้สองผืนนะคะ ตัวนี้ก็ม่วงม่วงก็จะมีม่วงดอกอัญชันแล้วก็ม่วงอ่อนแล้วก็มีฟ้าแล้วก็ตีตีด้วยเทาสมนะคะ เราก็จะดีไซน์ออกมา ถ้าเราจะใส่ไป งานปีใหม่น่าจะเป็นตัวม่านทิพย์นี่น่าจะเหมาะนะคะ ถ้าถ้าถ้างานปีใหม่นะคะ ม่านทิพย์น่าจะเหมาะเนาะ เอาตัวเขียวมิ้นท์นี่ก่อนนะคะ ตัวเขียวมิ้นท์นี่ก่อน วันนี้หนวกหูหน่อยนะคะนะแข่งแข่งกันกับรถ รถจกดิน แข่งกัน เราทำบ้านเราทุบบ้าน พูดแข่งกัน <laughs> อันนี้พูดแข่งกัน ตัวนี้ก็คือเขียวมิ้นท์กับเขียวใบตองอ่อนคาดนะคะ แล้วก็มีเทาอยู่กลางนะคะ ก็หวานหวานดี <laughs> หวานดีนะคะ แล้วคุณสุชอบนะคะรู้สึกว่าผ้ามันนิ่มดี มันนิ่มมากเวลาอัดผ้ากาวมันจะพอดีนะคะ ถ้ามันหนาอัดผ้ากาวจะไม่พอดีค่ะ อันนี้จะอัดผ้ากาวพอดีแล้วใส่จะจะใส่สบายนะคะ ใส่ ใส่ไม่ร้อนจะใส่สบายนะคะ จะใส่สบาย เราเอาชมพูไข่ก่อนนะคะ ชมพูไข่ ชมพูไข่นะคะ ชมพูน้ำตาลแล้วก็ครีมไข่นะคะ ชมพูหวานๆนะคะ สุว่ามันก็ สวยคนละแบบนะคะ หัวเขาเหลืองทองนะคะ ตรงตรงหัวเขาเหลืองทองก็ ลองชมนะคะว่าจะชมตัวไหนนะคะ อันนี้ก็เราก็มา แดงชมพูเนาะ เราก็แกะใหม่ๆเลย รู้ด้วยกันไปด้วยกันนะคะ เอาแดงชมพูเนาะ แดงชมพูก็สดใสขึ้นมานะคะแล้วเขาก็จะมีเทา มีเทาเบรกเบรกมีเทาเบรก มีเทาแล้วก็มีน้ำเงินแล้วก็มีแดงและตัวนี้ก็จะเป็นดิ้นนะคะ ก็จะสวยเนาะก็จะสวย ก็ มันมาอย่างละ สองสีนะคะ ถ้าเพื่อนจะ ใส่เสื้อตัวไหนก็คิดก่อนว่าเราจะถักสีไหนแล้วเราค่อยเอฟผ้าถุงก็ได้ค่ะ <laughs> ถ้าเราถักเสื้อสีไหนแล้วเราซื้อผ้าถุงไปก่อนแล้วเราค่อยถักเสื้อตามก็ได้นะคะ ก็คือ เราจะเอาไหนตามอันไหนก็ค่อยว่ากันก็ ถ้าเราจะ ซื้อผ้าถุงก่อนแล้วเราค่อยเรียกไหม แล้วเราค่อยเรียกไหมนะคะ คือเรียกไหมให้เข้ากับผ้าถุงก็ได้ค่ะแล้วค่อยถักตามผ้าถุงก็ได้นะคะ เอางั้นเดี๋ยวก่อนเนาะ <laughs> เอานะคะ เขียวมิ้นท์นี่สวยนะคะ โอเค หมดแล้วค่ะ นี่คุณสุก็จะให้ดูดำ ดำตัวนี้นะคะ ดำตัวนี้เที่ยวก่อนมาก็ก็ไปเลยนะคะ มาตัวเดียวทีนี้มาอีกตัวหนึ่ง มาอีกตัวหนึ่งนะคะ นะคะ น้องก็ ตัวนี้สวยค่ะ สวย นะคะ ใครได้ไปคุณสุก็จำไม่ได้นะ เพราะเที่ยวนั้นมันก็มาอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ดำแต่เจสรเขาแดงเห็นไหมคะเขาจะเก๋ดีแล้วก็มีเจสรเขียวนะคะ เจสรเขียวข้างล่างเนาะก็ เป็นดำนะคะ แล้วก็ดำอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วก็สุก็ ตัวสุดท้ายนะสีดำ อืม นะคะ สุดท้ายก็จะมีดำอยู่ตรงในกลางแล้วก็มี คาดตรงหน้าท้องเราแล้วก็เกดีนะคะมีสร้อยเขาไม่ลายเยอะนะคะผ้าถุงผืนนี้ ดำแต่เขาไม่ลายเยอะเขาก็ ลายเป็นบางส่วนนะคะ โอเค โอเคหมดค่ะดูเหมือนเยอะแต่ไม่เยอะนะคะมาสองลังแต่ดูไม่เยอะ <laughs> โอเค ถ้างั้นคุณสุก็จะ อัดแค่นี้นะคะแล้วก็ใครชอบสีไหนก็เอฟมานะคะธรรมรักษาขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ